กล้องวงจรปิดกันแบบนี้เนี่ยผมเชื่อว่าพี่น้องเกษตรกรหลายๆท่านเนี่ยนะครับที่คิดที่จะ ปลูกกัญชาเนี่ยก็อาจจะต้องใช้ต้นทุนสูงนะครับเราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าณวันนี้นะครับณวันที่กฎหมายออกเนี่ย ยาเสพติดเนี่ยมันไม่ใช่ตัวต้น นะครับแต่มันเป็นสารที่สกัด นะครับเพราะนั้น ในเมื่อเกษตรกรจะปลูกตัวต้นเนี่ยจึงไม่ควรจะมีข้อจำกัดใดๆนะครับก็เหมือนกับเราปลูกข้าวมันก็เหมือนกับเราปลูกข้าวโพดนะครับเพราะนั้นถ้าเรายังใช้ มุมว่าเราจะต้องมีสถานที่ กันแบบนี้หรือยังมีข้อกำหนดกฎเกณฑ์อะไรก็ตามนะครับที่ทำให้เป็นการเพิ่มต้นทุนของเกษตรกรโดยไม่สมควรเนี่ยผมเชื่อว่าส่วนนี้จะต้องทำการปรับปรุงแก้ไขกันต่อไปนะครับประเด็นที่สองเนี่ยนะครับผมคิดว่าหน่วยงานที่ทำหน้าที่ส่งเสริมหรือแม้กระทั่งกำกับดูแลการปลูก เราอาจจะไม่จำเป็นต้องเอาทุกอย่างไปกองไว้ที่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาเพียงหน่วยงานเดียวหรือว่าสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดมุกดาหาร ก็ต้องบอกว่าเป็น สิ่งที่น่าสนใจมากครับนะครับเพราะว่าประเด็นที่หนึ่งเนี่ยรูปแบบการปลูกกัญชาทางการแพทย์ปกติเราก็จะเคยชินในเรื่องของการสร้างโรงเรือนใช่ไหมครับซึ่งมีค่าใช้จ่ายสูงมาก นะครับวิสาหกิจชุมชนแห่งนี้เนี่ยก็พยายามที่จะทำให้เห็นว่าสามารถปลูกกัญชาเพื่อการแพทย์นะครับในระบบเกษตรอินทรีย์ในพื้นที่กลางแจ้งโดยสร้างระบบนิเวศนะครับเพื่อให้เอื้อต่อคุณภาพของตัวช่อดอกนะครับซึ่งผมคิดว่ามันก็เป็นการลดต้นทุนได้ส่วนหนึ่งนะครับประเด็นที่สองเนี่ยสิ่งที่ผมเห็นในวันนี้ก็คือว่าวันที่เก้ามิถุนายนเนี่ยนะครับที่จะมีการปลดล็อกการปลูกกัญชาเนี่ยนะครับ ผมคิดว่ากฎกติกาที่เรามีอยู่ในเรื่องการปลูกนะครับจะทำอย่างไรที่ให้พี่น้องเกษตรกรโดยทั่วไปเนี่ยเขาสามารถที่จะปลูกได้ง่ายกว่านี้ นะครับ ประเด็นที่สองเนี่ยผมกลับคิดว่าตัวของ ถ้ากัญชาวันที่เก้าเนี่ยมันเป็นการปลูก ได้แล้วเนี่ยผมกำลังคิดว่าเอ๊ะ หน่วยงานที่กำกับเนี่ยมันอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นสาธารณสุขจังหวัดก็ได้ถ้าดูในแง่การปลูกนะผมกำลังคิดถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่งเขาอยู่ในนี้อยู่แล้ว นะครับเพราะเพราะอบทเขาก็มีอำนาจในการส่งเสริมการเกษตร ใช่ไหมครับผมว่าตรงนี้ถ้าเกิด ลิงก์กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้เดี๋ยวผมขอไปศึกษาหน่อยนะครับว่าตรงไหนที่มันถ่ายโอนภารกิจเรื่องพวกนี้มาให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเขาเขาช่วยได้เนี่ยผมว่า ผู้ที่พี่น้องเกษตรกรหรือวิสาหกิจชุมชนเนี่ยที่อยู่ในพื้นที่อบทนั้นๆเนี่ย ก็จะได้แหล่งแหล่งสนับสนุนได้ง่ายขึ้น นะครับผมว่าอันนี้เดี๋ยวผมรับโจทย์ไปสองข้อนะครับโอเคนะครับขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณมากครับ
อ้าว
มีทีมงานด้วยนะครับ
หืม
ก็เสียงของเราเราว่าสิว่าจังได
มาน้องดูป้ายกันหน่อย
นี่มีการส่งเสริมแบบใดนะ
อย่าบังป้าย
ลองหนึ่งลงบ่
นี่ แต่ว่าแล้วก็แต่แต่ทั้งทั้งลูกอยู่ประมาณเป็น
ที่หมอว่าคือเราคือเราต้องการจะพิสูจน์ด้วย
ใช่
ว่าปลูกกลางแจ้งเนี่ย มันก็ต้องปลูกได้ และมันก็น่าจะให้ผลผลิตที่ดีได้
ครับ
ใช่ไหมครับอ๋อ
อันนี้ปลูกนอกฤดูครับอาจารย์
นะฮะ
ถ้าปกติกัญชาจะปลูกสิงหาเนาะเริ่มปลูก
อันนี้น้องฤดูครับ
อืม
สิงหา
ครับ
แต่ผมก็เชื่อนะเพราะว่าอะไรนะเพราะว่า
ครับ ตอนนั้นเราควบคุมน้ำได้ แต่นี้มันควบคุมไม่ได้ก็ได้หรอกว่าฝนมาตก
ถ้า ถ้าก่อนหน้าหน้าหน้านี้เขาอยู่บนภูพานได้เนาะเขาก็ต้องอยู่ได้เนาะ เพราะบนภูพานคงไม่มีใครไปสร้างโรงเรียนปิดใช่ไหมพี่อืม
นี่แหละเป็นเหตุผลครับที่ว่าทำไมเราต้องปลูกใส่กระถางแบบนี้
อืม อืม
ทำไมเราต้องปรุงดินแบบนี้
อืม
คือฤดูฝนเนี่ยเป็นฤดูที่ถ้ามันชุกมากๆเนี่ย ถ้าดินมันอุ้มน้ำมากเนี่ย
ครับ
มันจะทำให้มีปัญหาเรื่องเรื่องราก
อืม อืม
รากเน่า
ไฟทอปธอร่ามันจะมา
ครับ
มาทำร้ายราก
ผมถามต่อโอเค
เราก็ไม่ให้มีความไม่ไม่ให้มี
เออ
อ่า
ไม่ให้เป็นรังโรค
ไม่ให้เป็นรังโรคครับ
อ่าโอเค
คือเราเตรียมพร้อม คือดินเราเตรียมดินให้ดี
อืม อืม
เตรียมท่อนต้นพันธุ์ให้ดี
ครับ
แล้วก็วิธีการปลูกแล้วก็การดูแลของเรา
อืม อืม อืม
ทุกๆอาทิตย์เนี่ย
อืม
การที่เราใช้สารชีวพันธุ์เนี่ย เราก็ไม่ได้ฉีดตรงที่ต้นโดยตรง
อ่า
นะครับ ผมก็ให้เดินฉีดไปเลย
อ๋อครับ
สามอากาศ
เดินฉีดปรับ
ฉีดเป็นเป็นทางอากาศแล้วให้มัน
ปรับไปเลยครับ ก็คือลงดินมันก็จะอยู่ในดิน
อ๋อโอเคฮะ
นะครับ เพราะเราไม่ได้ฉีดต้นโดยตรง
ครับ
นะครับ
อืม
เรารักษาระบบนิเวศก็คือให้มันเป็นธรรมชาติเพียงแต่ว่า คือถ้าแมลงต่างๆ ถ้ามันมาเนี่ย ถ้ามันได้กลิ่นมันเจอแล้วเนี่ยมัน
อืม
เขาก็ไปเอง เราไม่ได้ฆ่าเขา
อืม อืม
นะครับ เราไม่ได้ฆ่า
ปกติเราให้น้ำวันละกี่รอบคะเนี่ยหรือว่าเราหรือเราใช้ผ่าน
รอบเดียวรอบเดียว รอบเดียวครับเดียว
ผ่านท่อหมดเลย
รอบเดียวครับ
อันนี้ประหยัดแรง
ครับผมรอบเดียว
อืม กัญชานี่เป็นพืชที่ไม่ชอบแฉะมาก
ไม่ชอบครับคือจริงๆเขาจะเขาต้องการน้ำประมาณครึ่งลิตรต่อวัน
ไม่ชอบแฉะมาก อืม
แต่เพียงแต่ว่าบางครั้งเราต้องให้มาก เพราะว่า
อืม
น้ำมันเป็นเป็นตัวเป็นตัวปลดปล่อยธาตุอาหารที่อยู่ในดิน
อ่า อ่า
ถ้าเกิดดินไม่แฉะ ไม่เป็นละลายอินทรีย์วัตถุในในดินในที่ตรงนั้นได้เนี่ย
ผมถามต่อแล้วฝนตกทำไงเนี่ยที่รัฐบาลกำหนดให้การปลูกกัญชาเพื่อการแพทย์เนี่ย กระบวนการสำหรับวิสาหกิจชุมชนเนี่ยยุ่งยากไหม
ก็จริงๆก็
ผมถามกันตรง
ก็ไม่ยุ่งยากครับผม เพราะว่าคือเรามีวิสาหกิจชุมชนอยู่แล้ว
ๆครับ
นะครับ ในเมื่อทางรัฐบาลเขาเปิดโอกาสให้เนี่ย เราก็ยื่นความจำนงเข้าไป
ครับ ครับ
ก็ทำตามกระบวนการก็คือลงทะเบียนตอนที่ทางกรมแพทย์แผนไทยก็เปิด
ครับ
รับ
ฮะ
นะครับ
แล้วก็ไปเซ็น
เอ็มโอเอ
เอ็ม โอ เอกับเขา
ใช่ครับ
แล้วแล้วตอนเรามาเซตโปรโปรเจกต์เนี้ยทางกรมแพทย์แผนไทยหรือสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเขาได้เข้ามา ให้ข้อแนะนำอะไรยังไงได้ไหมครับการเขียน เอส โอ พี ต่างๆการอะไรต่างๆ
ตรงนี้เนี่ยเป็นเป็นการศึกษาของวิสาหกิจชุมชนนะครับในการที่จะเขียนใช่ครับ
ของเราเอง
ว่าเรา โดยกระบวนการที่จะเขียน เอส โอ พี เนี่ยเราก็ไปเรียนรู้แล้วก็จากคนที่เขาเขียนมาก่อนแล้วก็มี
ครับ ครับ
ซึ่งในส่วนตรงนั้นน่ะ ที่เขาทำความร่วมมือกับรพสตนะครับ
ครับ
เราก็จะมี